พี่น้องเอ้ยเนาะ เปิดภาพออกมา พบพ้อกันอยู่ทางเฮือนใหญ่ พี่น้องเอ้ยเนาะ แกงหน่อไม้ มาฝากท้องนำแม่ลูกอ่อนเฮาก่อนพี่น้องเอ้ย ได้แกงหน่อไม้มื้อนี้ คือแกงแต่เช้าแต่เช้า
เอาหน่อไม้ให้
หน่อไม้ถุง
หน่อไม้ใหม่ได้
หน่อไม้ใหม่บ่ ไคแน่ซะเนาะ หน่อไม้ใหม่ เห็นแต่ว่าหน่อไม้ถุงนะ ก่อนอื่นก็ทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ไก่กะเป็ดกะ
เจ้าบ่ย่านติ
สำหรับบ่ย่าน สำหรับบ่ย่านไผ ได้หน่อไม้ป้าข้างเฮือนเอาให้มาเนาะ หน่อไม้ใหม่แล้วมาแต่นา หน่อไม้อัน หน่อไม้หยัง หน่อไม้เลี้ยงเนาะ โอ้ มื้อไหนก็นางเป็ดอะ
สิได้ย่าง
แกงแต่เช้าแต่เช้าแท้
ย่างแต่คืนนี่
ใช่
เครื่องแกงมันซื่อ
เอ้า ได้มา
ซื้อมาเด้
อ๋อ เพิ่นไป
ลูกแล้วไปโรงเรียนเลย แล้วซื้อมาเด้
ไปส่งลูกแล้วไปให้เราซื้อมาเด้ คันว่ามีแต่คืนนี้ก็แกงกินแต่คืนนี้นะเนาะ
อยู่จ้ะ
แกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย ว่าเช้าก็บ่เช้าปานใดแล้วเนาะ 10 โมงแล้ว พอดีแล้วซะ แต่แซ่บอยู่เด้เนาะ หอมหอย หอมปลาแดกหั้นนะ ถ้าซื้อปลาแดกมานำบ่ เห็น ปลาแดกหอมหอยซะ มาแล้วอันบัดเฮาซื้อมาเลยคือแบบ คือนี่ได คือบ่หอมหั้นนะ
เขาซื้อร้านได้
บ่ บัดเพิ่นซื้อน่ะ ตอนนี้น่ะหอมอยู่ แต่ว่าบัดเฮาซื้อมาได้มื้อสองมื้อเลยคือแบบบ่หอม จักเป็นจั่งใด มันอยู่นำเฮาแหละจ้ะ
อยู่นำเพิ่นยังหอม
อยู่นำเพิ่นก็ยังหอมอยู่ อยู่ทางเฮือนครัวเฮือนใหญ่เฮาเองพี่น้องเอ้ยเนาะ สีคู่กับเฮือนนี่ เฮือนแม่ลูกอ่อน บ่มีเวลา <laughs> บ่มีเวลาเบิ่งเฮือนซาน เต็มเวลาสิกินข้าวก็ทางยาก
แม่นนั่นแหละ ลูกก็แอบซ้ำช่วง
เป็นหวัดเป็นไอเนาะ
ไอ ไอแล้วบางทีก็ได้
หามื้อนี้แต่เป็ดก็ยังบ่ย้านวะ
ยืดหัวปะ
เซา เซาบ่ อันไข้ เป็นไข้เมื่อวานนี่
เป็นขี้หุ่มๆ อยู่เด้ มีไอ มีหวัด มีจักหยังหลายอย่างปนๆ กัน
สบายโฮมเนาะ วันละโรคจ้ะ
วันละโรค
วันละโรคได้ <laughs> มื้อละโรคเนาะ โรคระบาด
ไข้ทั้งเป็นหวัด
พุ่นน่ะ
จักสิเอาตัวใดก่อน
สะโทม
กินแม่ปะ
ชิมไม่ได้ แซ่บแล้วก็แซ่บแล้วจ้ะ แซ่บแล้วก็แซ่บเลย บ่ได้ยากๆ
คือสิขุ่น
ชีนขุ่นอันนั้นมันจังแซ่บ มาสิชิมเบิ่ง
ขุ่นเดี๋ยวก็บ่แซ่บเลย
เอา
เผ็ดบ่
เผ็ด
เผ็ดเจ้า
เผ็ดเจ้า สีเค็มปลาแดกหน่อยหน่อยหนึ่ง เค็มปลาแดกหน่อยหน่อยหนึ่ง ไป <laughs> ไปหน่อยหนึ่งก็ที ขนาดเค็มปลาแดกหน่อยหน่อยหนึ่งเลย <laughs> เป็นได้
เค็มเค็ม
ใส่ปลาแดกหลายโพดวะ หน่อไม้หน่อยใส่ปลาแดกหลาย
น้ำไหม
ตื่มน้ำอีก แซ่บๆ แกงหน่อไม้ตอนเที่ยง เออ บ่เที่ยงเนาะ แกงหน่อไม้ช่วย 10 โมงเลย จะเช้ามื้อนี้ ตื่มน้ำแหน่ติ
ตื่น มีแต่ แล้วก็ตื่นหยอกอยู่
เนาะ ยันตื่นแล้ว เอ้ย เวลาสิกินข้าวเลย ตื่น
ในหูคือหยังวะ
<laughs> เวลาสิกินข้าวเลย สวยเมื่อคือหยังได ได้กลิ่นแกงหน่อไม้จ๊ะ
ของแซ่บจังติ
ของแซ่บ แซ่บได้เนาะ แกงหน่อไม้ใหม่วะ
ลาบไข่ก็เอามาแลกก็บ่ได้เด้นี่
โอ้ มา มาจ้ะพี่น้องเอ้ยเนาะ กินแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงนำกันฮ้อนๆ คือดิ อื้อหือ ผักขะแยะ
ผักขะแยะ
ใส่ผักขะแยะ ผักขะแยงอ่อน ผักขะแยงอันหน้าแซงเพิ่นได้นี่เนาะ ไปๆ สะเข้าไปทางในพุ้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้ากินข้าว มาเด้อพี่น้องเด้อเนาะ กินข้าวแกงหน่อไม้นำกัน เฮ้ย เข้ามาข้างใน เอ้ย ว่าอยู่ได้กินแกงหน่อไม้นะนี่ ได้กินแกงหน่อไม้นะ นี่สาวจุกนี่
สีเผ็ด
สีเผ็ดๆ
สบายดี
เอ้ย สบายดีป้าลุง ว่าเจ้าได้กินแกงหน่อไม้บ่ลูกล่ะ โอ้ย สตานะ มันยังอันขูดแก้มนะ คือแดง
ๆ มือตัวเอง
มือนั่น
มือขูดอีกแล้ว ตานะ ขูดหน้าจนมุ่นเบิด เอ้ย ได้เสื้องามแท้อะดี เสื้อไอ้ดินมื้อนั้นเว้าบ่แม่นเนาะ
จริงๆ เรื่อง
เสื้อเก่าไอ้ดิน
เสื้อเก่า
เอ้า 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 นอนนะแม่สัน สิกินแกงหน่อไม้นี่
ให้ลูก
บ่ลูกล่ะ ว้าย ช่างได้คนตาโดโลนี่ติ
หัวแห้งแท้นี่บ่
อ้าว ขี้แห้งบ่
กินแห้งๆ คือกินแห้งน่ะ
กินยารัดเอาแหละ ให้แม่กินเอาแหละ
คือชีแม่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 
แพงบ่ อันชื่ออันนั้นใหม่ ว่าสิถามเฮือนเวียดอยู่มื้อน่ะ อันเฮือนจีนอยู่
12,000
12 โอ้ แพงเติบได้นี่เนาะ ไปไป กินข้าว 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ทางเฮือนใหญ่มื้อนี้เนาะ อยู่คือเก่า ทางเฮือนใหญ่คือเก่า กินข้าวแกงหน่อไม้ตอนเที่ยงมื้อนี้
งัวแหละกิน
ยังบ่เห็นอยู่ติ เนาะ ย่านแม่นแล้ว เมื่อวานนี่อันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อน้ำตาลมาใหม่ ทางแม่น้องเตอร์ เพิ่นว่า
น้ำตาลนี่ยังกินเนาะ งัวก็ได้
กินบ่
โย่
เอ้า
มายังสติ
มายัง
บ่แล้วหาบ่
แม่บักขาม
แม่นแม่นหั่นแหละ งัวหั่นแหละ ข้าวน้ำมากินเด้อ ว่าแหละ บ้านจะอยู่
มา มาพี่น้องมา กินข้าว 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 กินข้าวแกงหน่อไม้เด้อ สบายดีอีกรอบเด้อพี่น้องเด้อ
สบายดีเด้อ
มา มา อุ้ย อุ้ย แกงหน่อไม้ เอ้า สินอนอยู่บ่บาดนี้
มากินน้ำมาเลยเนาะ
นั่งกินน้ำแล้วอะ บ่ได้เอาขึ้นมาแล้ว บ่บอกอะ ลืม
บอกให้มันมีนั่นใช่ไหม
จังหวะมาขึ้นมันนี่แล้ว
เย็นแม่
แม่เชื่อว่าบ่ขึ้นมากินแกงหน่อไม้นำเนาะ
เปิดห้าง
เปิดห้างบ่มัน
เด้อ
ใช่ ใช่ เค็มอร่อยหน่อย อันน้อยนึงคือ <laughs> แกงหน่อไม้เค็มอร่อยหน่อยนึง
ให้ผมกินเหรอ
หาย พอจะเค็มอร่อยหน่อยนึงยังหากะปิอยู่
ก็เอาไปใส่แกงหน่อไม้กินเลย
เอ้า คั่วบับๆ อยู่
อะไรอย่างลูก
น้ำแกงห่อนเหรอ
ไอ้
น้ำลงเฮียนบ่ของ
ยังน่ะ
เอาตามใส่แค่แล้ว
เอามาให้เพื่อน เอาครีม เอาครีมเพื่อนบ่
ครีมหมูเสื้อเราถึงมากินดิ
ฮะ มันคือขึ้นไปพุ้น
ว่าจะเอารถมาเลยดิ เออ ยากไหมว่าจะ
ไอ้นั่นคือรถก็เลยนี่
เออ มาแล้ว เอารถมาเลย โทรบอกแล้วมาแล้ว
ตัวมันตู้นี่
มากินแกงหน่อไม้เถอะ ขึ้นมาแล้วไป เดินกินบ่ได้ยากเลย แบกน้ำตาลมาแน่สิ
เอาหน้าอันเรามันรับสายยากเลย
โทร
เออ เอาน้ำตาลมาเนี่ย ก่อนจะไปชื่อได้ไปชื่อ ไม่ใช่ปะ
กินกิน
โทรหาพ่อแล้วค่ะ โทรหาแม่ใหญ่
ลุงใหญ่อยู่เพื่อนบ่
เนี่ย พ่อก็คือแรงน้ำตาลคือให้กินแกงไม้เลย
ใส่ก็ไง ใส่ก็
ไอ้ให้ดูหน่อย ฮะ
ไอเห็นแล้วเมื่อคืนนี่ก็ยังไอ หุหุหุ
โอ้ย หยุดมือเลย
อันนี้
ถั่วหวาน
เอาวะ นี่
ถั่วหวาน
กินบ่เข้านะ วันบ่
ยุ่ง
เอ้ย
ตัวใหญ่แท้
อันบอกเอ้ยกิมแบ่งน้ำตาลมาแน่ มากินแกงหน่อไม้ มาใส่แกงหน่อไม้
มัม มัมเลย มัมเลย
กินข้าวบ่อยเว้ย เว้ย ถ้าได้เห็นหน้าเป็นก็กินข้าวแหละ
ขอบคุณนะ
นี่ แล้วเนาะว่าสิว่าปีหน้าเฮ็ดได้แล้วนางว่าปีนี้แหละสิได้เฮ็ด
ไปอะเจ๊
เอาไว้แล้วบ่ไปได้
เออเอาไว้นั่น
เอาใส่กระปุกเลย
ยังใส่เทใส่กันได้บ่จ้ะ
มันดี
เดี๋ยวอันเดียวกันบ่
บ่ได้แกง
จะมาจะไปที่
มันมามัน งัวเฮ็ดหยังมันมาอยู่
มันงัวเขาว่านะเขาว่า
กินแล้วเมื่อกินไปงัว
งัวก็กินให้เป็นงัว
เป็นงัว
เวลากินงัวก็บ่ยากนะ
เดือไปนั่นติ
เวลากินงัวก็บ่ยากใส่เป็นงัวนะ
มันครบแล้ว ครบกิน มองไฟแตก
ทางไฟแสนบ่
เพื่อเขาจกบ่
มองไฟแตกใช่มั้ย
เอาลงมาแล้วป้าอันมานอนเพิ่นให้ไปนอน นอนเออดูเด้อ ทางขาจน กระดูกเบี้ยวไปจัก
นอนถ่าเด้อหมูกินข้าวเด้อ
หมอน เห็นบ่หมอน
ได้ใช้บ่พักอันนั้นกิน
ใส่น้ำกันหมดเลย เอาผักขะแยะคือผักขะแยะดิ
ผักขะแยะ
ผักขะแยะคือผักหอมผักหอมมักบ่หอม
ผักขะแยะเนาะ
บ่หอมแล้วอีกแบบหนึงได้ ผักขะแยะพันธุ์คือสิแม่นแล้ว เอาไป
กินยังก็บ่แซ่บว่าจะเจ็บปาก
มื้อเช้าบ่
ไม่ใส่ยาว่านนี่ทีเดียว
ไปเดียว
ก็เป็นว่ากินยังก็บ่แซ่บตามดัง
เจ็บเดียวไป
เยี่ยมขึ้น
แผลตายแซ่บเฉย
จะพูดแซ่บบัด
หากินคือเก่า
กินอยู่แล้วกินอยู่ค่ะมันหาแบบว่าเฮากินเผ็ดกินฮ้อนน่ะมันสิแสบปากนะเป็นปากอะไรยังเพิ่น
เริ่ม
บ่ได้
นี่นี่นี่ข้างเป็นทุ่มบ่ แม่นบ่ติข้างทุ่มตัวเก่า
ใช่อยู่บ่
เทื่อเดียวว่านนี่
ใช่เธอเดียวเลย
มันก็ใช้เทื่อเดียวแล้วใส่ตอนว่านนี่ดิ แล้วก็เลย
ยาก
เลยก็ยังเนาะ บางทีเฮ็ดบุญแจกไปวันก่อนกับ เรายังแค่เจ็บปากบ่ เสียชีวิต นี่เนาะฮอดยานฮอดข้าวกะ แล้วแต่แล้ว ว่าหาได้แล้ว
เป็นยังเล็กน้อยก็ตายสิ
เออยังไม่งอยก็ตายหอยน้ำมันแหละ เอ้า เอ้าพกแล้วก็ มันเรียกว่าตัว
คือ
ไม่ใช่ตู้เย็นนะ หากนมาแต่เพื่อนครูคุณหันได้เออกิม
เอาอยู่ตั้งใจจุดนอนอยู่กับพังขึ้น
หากนมาเมื่อหันแต่ก็ย่าเมื่อช่วงนี้จ้ะถึงจะว่า
ที่จะสร้างเนี่ยบ่
มาแล้วมาคือมา มา
ไปดิ
กินน้ำก่อน
อยากเอาบ่วงอีกคำหนึ่ง
โอ้ ทางนั้นมายังใส่ชุดนอนมาเลยคือว่าแล้วเที่ยงอย่างนี้ก็สิค่ำมันจังหน่อยก็นอนต่ออีกเด้บ่ต้อง
ไหนก็นอนต่อสิ
<laughs> บ่ต้องเปลี่ยนชุดนอนก็ได้ นอนเลย
นอนเลย
มากะเพิ่น
เอาลูก
จักเฮ็ดอีหยังได้อยู่พุ่นก็เพื่อสิมา เฮ็ดเวียกให้กวดเฮือนกวดชานให้เราแค่นี้เนาะ
มามาสิ
มาได้ไหมกินแกงหน่อไม้
น้ำตาล
เป็นไงแซ่บเลย
แค่เคยแล้ว ขาดอย่างเดียวนี่ค่ะ ไปปะ
เจิบก็มานำแกงหน่อไม้มันยังใส่ชุดนอนหานอนมาบาบอยู่ว้าเตอ จัดว่าเนาะ
กินนะ นี่เลยค่ะ
กินกิน นอนหาแล้วล่ะเด้อนอนหาแล้วจุ๊บเนี่ย จุ๊บอันนั่นนะ ได้อีกแล้ว เฮ็ดช่ำเฉบปาก
ใครเอิ่นชื่อจูบนี่นางหมด
ใช่ไหม
เนี่ยเอิ้นป้า
เอิ่นนางมาเลยอ่ะ เดี๋ยวมาพี่นะ
มาใช่กิน มาใช่กิน
ต่อไป
ขั้นตอนคิดไป
ไปส่ง
เฮ็ดปะ
มักไอ้
ให้เฮ็ดเลย
มักน้ำในจักอัน มักน้ำในจักดอกเบิ้ง
มักแล้ว
เฮ็ดนางฟ้าช่ำเนาะมักแล้วบ่
เรื่องจ้ะ
มากินยากแค่ปาก
ว่านี่ค่ะ
เด้อเด้อ
เสียงโดนเงินที่ทำมันเจอ
นะ
ต้องพอฮะ
น้ำครบ อะไรกินแกงหน่อไม้ใหม่ได้นี่ มาแกงหน่อไม้อันเดี๋ยวหน่อไม้ถุงนึงก็ได้
มาห้าพัน
เอาละ
มีถุงยางให้ค่ะ
จับใส่ปากไว้ก่อน
เจ้าของมาเลย
มันอยากกินมันบ่
ใช่ไหม มาก็ได้สองคืนแล้ว
บอกไปนะ
ตักมาเมื่อไหร่
เอาไปถามบ่
มาก็ไปก็แบบ3 คืนแล้วเนี่ย
สั่งไปแล้ว ใส่พริกดองอีก เผ็ดเผ็ดใส่พริกดอง
บ่ได้แท้คือว่าคือ นี่กับห้าง ยุ่ง
ง่ายเลยค่ะ
ยุ่งปะ
มังเอิญนี่แหละ
เครื่องมันใส่ข้าวอ่อน
มีเนาะ
มาเว้ย
มันไม่อยู่ข้าวไม่อยู่เอออันแล้ว มีอยู่แล้วอยู่ตลาด มันหาบริชื่อนี่แล้ว หมายความว่ามันบ่มีอยู่ในเฮือนนี่แหละ
เออมันเนาะเออ
แม่ตลาดอีกว่ะได้บอกสุกไหม
ถ้าไปชื่อเครื่องแกง
อ๋อ หมักสุกยังคือแบบนี้
สมยุทธ
<laughs> ยังหมักสุกอยู่
หยุดนะ
หมักอันคืออันว่าพ่อน้ำคายเห็นจักบ่
เอาไปมาสุ่มมาเกลี้ยงมันอ่ะ มันอยากสุ่มแต่จังเป็นยังดอกให้นาง
เอา
มันอยากสุ่มเลยว่ะมันสุ่มยังว่าจังมันเป็นยังนี่ว่ะ
เนาะ มันอยากสุ่มยังว่ามันจะมันเป็นยังอีกสิ ยังหนักกาบหนาใช่ มันอยู่มันนักน้ำกาบมันไหนกับพ่อแห้งแน่นี่นะ
อ้าวมันตู้แต่ประตูสิมาหรือเปล่า
มามันนี่บ่
อยู่ชนะบ่
รู้จัก ยาบาลามา
แล้วโทรมาอยู่เมืองเขาอยู่เฮือนแม่มันเชื่อมันน่ะเนาะ
เราเลยมาแต่ไม่บุญเนาะ
หลังจากเรา
มันโทรมาอย่าง แต่ไปใช้กันคือบ่ได้เห็น
ไม่ได้เห็นบ่ มาก่อนไปจ้ะ
แต่โม่ปะ
ทำแล้วบ่
คำเลย คันไปโมกเอ้ยนายอยู่หันเนาะ
ทำแล้วค่ะทำมาแล้วค่ะ โทรมายังไง
นั่นตอนนุ่งจงมา โทรมาดิน นบ่มาดอก คันก็ได้ยันว่ามากับบ่ได้บอกเนาะคันว่ามาแต่เก่าก็บ่ค่อยบอกลูกบอกเต้าเลย
ยุ่งมา ยุ่ง
มาแล้ว
ต้องส่งได้ปะ
ไปไทยแล้วติ
ไปเด้อ จักจังนั้นน่ะบ่ต้องสิว่าปานใด ธรรมดาอยู่
ซื้อน้ำส้มนะ
ไว้กวดเป็นได้นะคะ
หลังจากกินข้าวเรียบร้อยมาเอาคนตาตีตีก่อนพี่น้องเอ้ยเฮ้ย เฮ้ย
มันจะเบิ่งกัน
แม่นสิเบิ่งจักดินะโอ้ยแสะ บ่ใครแน่ได้เดี๋ยวนี้แน่บ่ได้คือพ่อบ่ได้
คือกัน
บ่ได้คือเลข11ปานใดได้เนาะตะกี้อันวางหนึงค่ะช่วงหนึงค่ะ ฝาเต้อให้กลัวฝาแฝดได้นี่น่ะ
ไม้มาแล้วบ่บัด
ไม้มาหน่อยหนึงแม่น่ะไม้มาหน่อยหนึง <laughs> ตะกี้แม่ว่า อันยังลูกคือพ่อ ก็เครียดบ่เนาะเครียดไปช่างเนาะนางเนาะลูกคือพ่อก็เครียดเนาะ นี่เด้บ่ได้คือปานใดได้ป้าดูเงยบาดนี้ เฮ้ย เฮ้ยคือหยังก็บาดนี้
คือไม่แล้วว่าไป
จักคือผู้ใดเห็นเอ้าเบิ่งเอาเบิ่งป้าลุงเบิ่งแน่คือไผเด้อินเตอร์หน่อยนี่ดิตาตีตีแชมพู จิ้มตาก่อนนะ บ่ตาโลแท้นี่
ใช้ตัดที่เลยอย่า
บ่ แท้กินนี่ว่าจะตัดเล็บอยู่
มาดู
อ่ะ แม่มายืม
ตัดหัวตีชักเลย
ใช่ใช่ไหมเฮียแล้วติ
เฮียบ่ได้ตัด
ยังบ่ฮอดยามดำนากับตีนชักแล้วเนาะ เล็บครบแล้วพี่น้อง
เอา ครบถะ ฮอดยามดำนากะ มาให้มันเข้าเกิมนั่นเลย ดีแล้ว มันไม่ใช่เลือกยามเนาะเตอะ
มันเป็นแล้ว
มันเป็นแล้ว เล็บครบเล็บจัก
ตัดได้ได้
ตาไปเฮียนปะแล้ว มีหมู่บาด เอ้า เบอร์กาเวอยู่ ไปเฮียนก่อนเด้อ มื้ออื่นอ้ายสิมาล่ะ
โอ้ย บ่มีอันจิ้มมันนี่เนาะ
แล้วกันบาด มาละ เอา เอา
มาแน่ๆ มาตัวน่ะ
โอ้ย ตาตีแท้เด้นี่
เบิ่งคักแท้
หน้าใสแท้นี่ หน้าใสแท้นี่ เบิ่งคักได้เบิ่งแน่หั่นน่ะ บ่ เอ้า เอ้า แต่เพิ่งน้อย ยังบ่จักมื้อมาบ่ พ่อเพิ่น ได้สองคืนบ่ สามคืน อันนั้นแต่เก่าเนาะ แต่เก่าไปช่วงนั้นคือสอง สามคืน สี่คืนบ่ สี่คืนเนาะ ไปวันนี้ก็คือสี่นั่นแหละ โอ้ นั่นแหละ นั่นน่ะเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ เฒ่ามาผู้เดียวเนาะ เฮ้ย เอ้า เอ้า หาเดียวยังอันนี้ เอ้า ไปใช่ บ่ลงนี่เฮือนป้าบ่มื้อนี้ ป้ามาหาแล้วติ มาหาแล้ว
มีรายการหยังนี่
มีรายการยังไงคะนะ
บ่มีรายการหยังเลยแล้วเนาะ มีแต่มาหากินนำนี่แหละนะจุกเนาะ บ่มีรายการหยังเลย
กุ้งชุกกุ้งชิกบ่มีบ่
เนาะ เขากินหวานนี่เนาะ ป้าเตยเนาะ ว่าแต่ไปว่าไปหาขึ้นหุ่งว่าแต่บ่มี
นั่นแหละ ฮะ หมากเดือนเคยมาเนี่ย
มาก็ยาได้กินเบิด <laughs> กินเบิดแต่วานนี่
ก้นมันแข็งแข็งอยู่เถอะไว้ หมายไว้อยู่
เขาว่าจนไม้วัดวานนี่เนาะ เขาจนไม้เบิดวานนี่
เขียนชื่อใช่ปะ
ไม้กับป้าเตย
มีหมากนึง ก้นเดืองหน่อยนึงว่ะมื้อน่ะ
จนชุกคักเนาะเตยเนาะ จนม่วมจนอ่อนเบิดแห้งเลย กินเบิดได้แต่วานนี่
ขึ้นไปมื้อนั้นก็บีบเบิ่งอยู่ว่า ยังแข็งอยู่
จ้ะ บัดนี้เรียบร้อยแล้วติ
เรียบร้อยเฉย
ว้าว น่ะ บ่มีหยังแล้ว กินกะหาสังกิน ขนาดแกงหน่อไม้ยังมากินนำเนาะ อินเตอร์น้อย จังเลย
ลงไปหาหน่อไม้ก่อนเด้อ มาหมกก่อน
จ้ะ สิดึกแท้
แมวเชื่อแม่มาแล้วหิวข้าว
ไปสิขึ้นไป ขึ้นไป
ไปส่งเนาะ
ไปแล้วค่ะ เอาเรื่องคือมาแล้ว พาคือเพิ่นเปิดนะฮะ
แกงหน่อไม้ แนวซื้อหยังมาติ แนวซื้อมาแดกจังนัว
เป็นนัวย่างอยู่บ่
แกงหน่อไม้ขึ้นให้แม่น้องเชื่อบ่
เป็นไม้ที่ไปไหนแล้วก่อน
มันเราอยากกินติเปิดห้านมานี่เนาะ
เปิดห้าน
เอ้าหาเดียวสักนี่อยากนอนอีกเด้อบ่ อยากนอนอีกเด้อบ่ อ้าวพุ่นเด้เวอร์กะเว เจ็บท้องได้ส่งเมื่อคืนนี่เจ็บท้องแต่เช้าพุ่นจะเป็นอะไรเป็นหยังกินหยัง เอ้าหายแล้วป้าลุงเอ้ยหายแล้ว
หายยังนี่
หายแล้วหายแล้ว
เฮ้ย
ขนาดตาตีตีเลยเพิ่นนะอ่ะสาวพี่น้องเอ้ยเนาะกับพ่อประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาหาดินน้ำลานกินแกงหน่อไม้
เฮียนน่ะบ่จักเขา
กินข้าวน้ำกันเนาะกินข้าวครอบครัวพี่น้องเอ้ยเนาะ มากินไข่แองหน่อไม้น้ำอินเตอร์น้อยพี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วอยากดักนอนแล้วพุ่นละพุ่นละ น่าให้แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว